สวัสดีครับ พี่เบนซ์เองครับจากรายการ The, The Teen Teacher นะครับอ่าวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำ O-NET ม สาม ให้นะครับ O-NET ม สาม เนี่ย พี่คิดว่ามันน่าจะมีพวก part conversation ก็คือการสนทนาครับ part reading ก็คือเขาเรียกว่าอ่านบทความครับ แล้วก็ cloze test ก็คือเขาให้แบบบทเขาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะบทความมามีช่องว่างเนี้ยให้น้องเติมอย่างเงี้ย พี่ว่าน่าจะมีหลักๆน่าจะสามตัวเนี้ยนะครับอ่าเริ่มจากพี่ว่า part ที่ควรทำก่อนเลยนะครับ คือ part conversation นะครับ เพราะมันง่าย แบบมันมันง่ายจริงๆครับ น้องน้องต้องน้องต้องลองดูครับ มันมันง่ายจริงๆ ต่อมาก็ต่อมา part reading กับ cloze test นี่ก็สองอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องนะครับว่าน้องถนัดอันไหนมากกว่า น้องก็ทำอันนั้นก่อน ใครถนัด reading ก็ทำ reading ก่อน ใครถนัด cloze test ก็ทำ cloze test ก่อนนะครับอ่า O-NET มีความสำคัญยังไง O-NET เนี่ยมีความสำคัญตรงที่มันใช้วัดวัดระดับของชาติได้ แล้วก็ใช้หลายโรงเรียนเนี่ยเขาใช้คะแนน O-NET เป็นเกณฑ์ในการเข้าเรียนต่อแล้วนะครับ น้องก็ทำดีๆนะครับ เวลาที่เขาให้สอบเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่พี่ว่าน้องควรจะทำเวลาให้คุ้มค่า น้องบริหารเวลาใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ ไม่ใช่คุ้มค่าในการนอนหลับนะครับ คุ้มค่าในการทำข้อสอบนะครับ ครับ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องเนี่ยทำข้อสอบ O-NET ทำได้คะแนนดีๆนะครับ แล้วก็หลายคนสงสัย เอ๊ะทำไมพี่ทำคลิปให้ม สาม ทั้งๆที่พี่ม หก อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ก็อยากทำให้ม สาม ก่อนครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย